มาครับวันนี้ก็เตรียมส่งงานนะครับ ตอก ก้านลานนะครับ มีทั้งเม็ดแตง2คู่นะครับ แล้วก็ ตอกก้านลาน ธรรมดา2คู่นะครับ เม็ดแตงจะด้ามสีน้ำเงินนะครับ2คู่นี้นะครับ เป็นตอกเม็ดแตงนะครับ เตรียมตัวเดินทางนะครับ ส่วนด้ามสีดำคาดแดงนี่จะเป็นตอกก้านลานธรรมดานะครับ มาดูกันนะครับ สวยๆเลยนะครับ ทั้งเม็ดแตงทั้ง ไม่เม็ดแตงนะครับ วันนี้ เตรียมตัวออกเดินทางนะครับ คู่ที่ 17 คู่ที่ 17 นะครับ คู่ที่ 18 นะครับ คู่ที่ 19 นะครับ คู่ที่ 20 นะครับ ในการทำตอกก้านลานของผมนะครับ ตอนนี้ทำไป 20 คู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังทำอีกเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราผ่าเส้นตอกเตรียมเหลาไว้อีกแล้วนะครับ ยังเหลือออเดอร์ค้างพี่น้องอยู่อีก 4-5 คู่นะครับ ต้องจัดทำให้มันเสร็จนะครับ เอาจัดไปครับก็สวยๆแบบนี้นะครับ เตรียมตัวเดินทางนะครับ ตอกก้านลานนะครับ คู่ 17 ถึงคู่ 20 นะครับ